สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำสลัดโบราณรสชาติพรีเมียมไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นกับ Bake Money กันนะคะ มาดูส่วนผสมที่ใช้กันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นน้ำตาลทราย 90 กรัมค่ะ ไข่แดงของไข่ไก่เบอร์ 1 นะคะ 2 ฟองค่ะ นมข้นหวาน 120 กรัม มายองเนส 130 กรัม น้ำส้มสายชู 25 กรัม ใครจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ พริกไทยขาวป่น 1/4 ช้อนชา เกลือป่น 1/4 ช้อนชา เนยสดละลาย 160 กรัมค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเนยก็จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ ความอร่อยของน้ำสลัดสูตรนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับ 3 อย่างในสูตรนะคะ ก็คือมายองเนสที่นุ้ยใช้ในวันนี้จะเป็นของ QP นะคะ ส่วนน้ำส้มสายชูจะเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนำเข้าจากเกาหลีนะคะ แล้วก็เนยจะใช้เป็นเนย Peerless ซึ่งตัวนี้จะให้สีที่เหลืองสวยพอดีไม่จำเป็นต้องแต่งสีเลยค่ะ แล้วก็จะให้กลิ่นที่หอมละมุนนะคะ ถ้าเราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีรสชาติก็จะยิ่งออกมาดีขึ้นอีกค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่ไข่แดงกับน้ำตาลทรายในชามผสมนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะ เติมนมข้นหวานกับมายองเนสลงไปค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ยกไปวางบนหม้อน้ำร้อนนะคะ เพื่อช่วยให้น้ำตาลละลายได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในไข่ไก่ด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะคนตลอดเวลานะคะ เป็นเวลาประมาณ 4-5 นาทีค่ะ พอครบเวลา 5 นาทีแล้วเราก็ยกลงค่ะ เอามาเติมน้ำส้มสายชู พริกไทย เกลือป่นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเทเนยละลายหรือน้ำมันรำข้าวลงไปแบบช้าๆนะคะ เทไปคนไปช้าๆจนหมดอะค่ะ จะไม่เทลงไปพรวดเดียวหมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนส่วนผสมยากและอาจจะเกิดการแยกชั้นของไขมันมาอยู่ด้านบนได้นะคะ ถ้าใครใช้เนยชนิดอื่นนะคะ หรือเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วได้ออกมาเป็นสีที่เหลืองอ่อนๆนวลๆแล้ว เราต้องการอยากได้ให้เป็นสีเหลืองสดเข้มขึ้นนะคะ ก็ให้เติมสีเหลืองมะนาวหรือสีเหลืองไข่ลงไปนะคะ ค่อยๆหยดจนปรับได้สีตามที่เราชอบนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแซนด์วิชโบราณกันนะคะ การทำแซนด์วิชโบราณก็ง่ายๆเลยค่ะ เตรียมขนมปังแผ่นแรกนะคะ วางลงไปแล้วก็ทาน้ำสลัดลงไปปริมาณตามที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็วางโบโลน่าลงไป1แผ่นค่ะ โบโลน่านี้เราควรที่จะลวกน้ำร้อนแล้วก็ซับน้ำออกก่อนนะคะ จากนั้นก็วางขนมปังแผ่นที่2ลงไปแล้วก็ทาน้ำสลัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่หมูหยองลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยเลยค่ะ แต่ถ้าใครทำขายก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนให้ดีๆด้วยนะคะ ให้คุ้มกับราคาขายด้วยนะคะ จากนั้นก็วางขนมปังแผ่นที่3ลงไปแล้วก็ทาน้ำสลัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ วางโบโลน่าแล้วก็ขนมปังแผ่นที่4แผ่นสุดท้ายลงไปค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ จัดการผ่าครึ่งจะผ่าเฉียงเป็นชิ้นสามเหลี่ยมหรือผ่ากลางเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยไม่อร่อยยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ